เอาก็อยู่โคราชนี่
แกฉันไม่ใช่คนโคราชฉันเป็นคนอุบลแต่ว่าฉันพูดโคราชได้
ลา ฉันก็เป็นคนอุดรที่กันฉันก็บอกโคราชได้คือกัน
เนี่ย มันเป็นสิมาไหนกันอยู่โคราชบอ เฮ้ย ถ้าในสี่พยาบาลคือสิมีแห้งแล้วพี่
เอาจังซี่
ไปตั้งแต่จ้า
มาเข้าไปสี่กันรอด
ลองเพลงกันจ้า
เตี้ย
เออ วันนี้ อ๋อ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ปิดไฟน้ำเวอร์ชันไม่ล่าสุดลองเกือบ
ยี่เลีย
10 นาที
ปล่อยน้ำประมาณ15 รอบเลยดิ ป้าคือปล่อยโดนเลยพี่
เป็นยังไงแน่มือนี่ยาย ให้เอิ้นยายเด้อก็เป็นน้องเจ้าเด้
เฮ้ยจะมาเอื้อยเดี๋ยวมันเห่า
เอาตีให้เอิ้นยายกันนะ
โอ้ย อย่าว่าเอื้อยทออย่าว่าเอื้อยทอ
ให้ว่าจังไหน
เอิญที่รักซะ
อ๋อ เมาไปละเดี๋ยวมือเศร้ากับเต็มติ๊กตอกอีก บ่มีอย่างเห็นหน้าคอยพี่น้องมาหอดหลังห้าง บ่ได้ถามข่าวสบายดีบ้างกินเหล้าบ่ว่าท่านโอ้ย ไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ
อ๋อใครจอมาถามมาสี่กันบ่
ว่า ไว้ใครอยู่บ่ตอบว่า see you
พี่
อะไรเนาะ
เมื่ออื่นก็สิบเล่นติ๊กตอกดอก
เป็นยังอ่ะ
อยากขอดา
เมื่อนี้ขอบคุณยายหลายๆมาเจอมาเอ็นใจกับโตเกียวมิวสิก
อ๋อ ค่ะ เออในกาแฟโตเกียวมิวสิก
ได้กาแฟโตเกียวมิวสิก
เออให้ขออยู่ได้ไหมเด้อ
อย่าบอกเด่นเบาหัวเด้อ
บ่ได้บ่หัว
คำบอกมันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อีหลีลูกสองกับบ่ตี
เนี่ย เอ้า ลูกสองนี่มันมีโมคาได้รับได้อยู่บ่ใหญ่
โอ้ยได้แล้วเนาะ
เนี่ย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเอ้ยบ่งามดอกแต่บ่เอ้ยมีเงิน
เอา โอเค ใส่แพงเงินกันละกัน
เออ แพ้บ่ได้เด้เป็นในกาแฟแพ้บ่ได้เด้ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องชาวชุมพวงนะคะก็วันนี้ดีใจมากๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเว้าไทยแล้วกันนะคะ
ครับ เขาไทยใส่คนโคราช